ปัญหาหลักของคนที่ตอนนี้คือลงทุนใน Digital Asset อยู่คือจะคิดว่ามันเป็นการเก็งกำไรอย่างเดียว คือซื้อถูกขายแพง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Digital Asset เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายวิธีการลงทุน สวัสดีครับ ชื่อเกรซนะครับ อภิชิต รุ่งเกียรติพิรัตน์นะครับ เป็น Course Director นะครับของ Mini MBA Digital Asset Management จริงๆแล้ว Digital Asset เนี่ยมันมี หลาย จุดประสงค์ในการเกิดขึ้นมาเนาะ คืออย่าง Bitcoin ที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นเงิน อย่าง Ethereum เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นพื้นฐานให้กับแอปพลิเคชันหรือว่า Decentralized Finance อื่นๆ ที่สามารถมาสร้างบน Ethereum ได้ Ethereum เป็นเหมือนน้ำมันละกันนะครับ รวมไปถึง เอ็น เอฟ ที นะหรือว่า Non-Fungible Token คือเป็นเหรียญประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อเรียกว่าระบุเอกลักษณ์ระบุสินทรัพย์นั้นๆได้ ตัวอย่างของการใช้ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็คือพวกงานอาร์ตอย่างนั้นก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ มันก็จะมีหลากหลายมาก จริงๆผมว่าปัญหาหลักของคนที่ตอนนี้คือลงทุนใน Digital Asset อยู่คือจะคิดว่ามันเป็นการเก็งกำไรอย่างเดียว คือซื้อถูกขายแพง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Digital Asset เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายวิธีการลงทุน คือมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปลงทุนในเหรียญหรือโทเค็นต่างๆเนี่ยเราเราจำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันยังไง มีประเภทแตกต่างกันยังไง แล้วมันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เกิดขึ้นมาทำไมเราจะได้ไม่งงแล้วก็ไปลงทุนแบบผิดพลาดโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเหรียญนั้น ความท้าทายของคนที่จะลงทุนในในในโลกของ Digital Asset เนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไร เพราะฉะนั้นคอร์สนี้จะทำให้เขามารู้ว่าจริงๆแล้วเขาควรรู้อะไร คอร์สนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาตั้งแต่แบบเอ้ยการกำเนิดขึ้นของ Digital Asset จนมาถึงการประเมินมูลค่านะครับของเหรียญเหรียญนั้นว่าเราจะประเมินมูลค่ายังไง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการบริหารดูแลสินทรัพย์ของเราว่ามันควรจะเก็บรักษายังไงนะครับคือนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีผู้สอนที่เป็นเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในวงการเลยนะครับ ก็จะเป็นคนมา บรรยายนะครับ แล้วก็รวมถึงมีเวิร์กช็อปมีอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความมั่นใจว่าเออ นี่แหละ พอเรารู้หมดแล้ว เราก็จะมั่นใจแล้วว่าเออถ้าถ้าเราลงทุนในในโลกของ Digital Asset เนี่ยเราควรจะ คำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ ก็ก็คิดว่าคอร์สนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจนะครับ จะลงทุน ในโลกของ Digital Asset แต่ว่าเอ้ยยังไม่มั่นใจยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร คอร์สนี้ก็จะเป็นคำตอบ